ผมสงสัยมาตลอดว่าสัญลักษณ์ Thai SELECT ที่เราเห็นในบางร้านอาหารคืออะไร ผมจึงขอให้คุณพ่อพาผมไปร้านอาหารที่มี Thai SELECT เราจึงออกเดินทางไปยังร้านอาหารที่มีชื่อว่า Solao ไทยอีสาน ซึ่งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ถนนคลองชลประทาน และทันทีที่ผมเดินเข้าไป ผมก็ชี้ให้น้องสาวดู สัญลักษณ์ Thai SELECT ซึ่งตั้งอยู่ตรงทางเข้าร้านทำให้ยิ่งสงสัยขึ้นไปอีก ว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรกันนะ เราพากันมานั่งในโซนห้องแอร์ก่อนจะนั่งเลือกเมนูอาหารสลัดมื้อนี้ หน้าตาน่าทานเลยทีเดียว ผมถามพี่พนักงานว่าสัญลักษณ์ Thai SELECT คืออะไร เขาบอกแค่ว่ามันคือสัญลักษณ์การันตีคุณภาพ จากนั้นอาหารก็เริ่มมาเสิร์ฟที่โต๊ะ มีทั้งต้มแซ่บเอ็นแก้วเนื้อ ลาบปลาดุก ไส้อ่อนทอดกระเทียม ส้มตำสาวเชียงใหม่ ผมไม่รอช้า ที่จะชิมน้ำของต้มแซ่บ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ อร่อยเข้ม แซ่บไปทั่วลิ้น ตัวเอ็นไก่ก็เคี้ยวง่าย และนุ่มมาก อธิบายไปน้องสาวผมก็ไม่เข้าใจ เลยสั่งปีกไก่ทอดน้ำปลามาอีกที่หนึ่งเพราะน้องของผมชอบกินไก่ แล้วพอกัดเข้าไปคำแรกเท่านั้น โอ้โห เป็นเหมือนกันเลย อร่อยจนตัวลอยไปไหนก็ไม่รู้ เพราะไก่หวานนุ่มแทบจะละลายในปาก จากนั้นเราก็เริ่มกินอย่างมาราธอน งานนี้ไม่อิ่มไม่หยุด และตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว ว่า Thai SELECT คือตราสัญลักษณ์ที่การันตีคุณภาพร้านอาหารไทยที่มีเอกลักษณ์ไทยแท้ วัตถุดิบคุณภาพ สะอาด ถูกสุขอนามัย บรรยากาศร้านดี บริการน่าประทับใจ และที่สำคัญคือ รสชาติที่อร่อยเยี่ยม อาหารไทยต้อง Thai SELECT ครับ